การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในองค์กรของบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน หรือว่า TFG ก่อตั้งขึ้นในปี พ.ศ. 2530 โดยคุณวินัยเตียวสมบูรณ์กิจ เริ่มต้นจากธุรกิจฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งแรกที่จังหวัดลพบุรี และต่อมาได้ขยายกิจการสู่การผลิตอาหารสัตว์ การเลี้ยงสุกร และการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารแบบครบวงจร ปัจจุบัน TFG เป็นหนึ่งในผู้นำด้านอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทยและเวียดนาม มีโรงงานแปรรูป ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ และเครือข่ายธุรกิจที่ครอบคลุมทั้งกระบวนการการผลิตและจำหน่าย รวมไปถึงการส่งออกไปยังต่างประเทศ TFG ตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์ในการขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จ โดยมีนโยบายปฏิบัติต่อพนักงานอย่างเป็นธรรมในด้านโอกาส ผลตอบแทน การแต่งตั้ง โยกย้าย และการพัฒนาศักยภาพ แนวทางการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของ TFG คือ การปฏิบัติต่อพนักงานด้วยความสุภาพและเคารพความเป็นปัจเจกบุคคล บริษัทให้ความสำคัญกับการสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่เคารพซึ่งกันและกัน การให้ผลตอบแทนที่เป็นธรรม TFG จัดสรรผลตอบแทนที่เหมาะสมและจัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อความมั่นคงทางการเงินของพนักงานในอนาคต การดูแลสวัสดิการพนักงาน บริษัทให้ความสำคัญกับสวัสดิการที่ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพนักงาน นอกจากนี้ TFG ยังมีแผนกสรรหาว่าจ้างและฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคลที่สำนักงานใหญ่ในกรุงเทพ ซึ่งรับผิดชอบในการสรรหา ฝึกอบรม และพัฒนาพนักงาน เพื่อเสริมสร้างความสามารถและประสิทธิภาพในการทำงาน การที่ TFG มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลส่งผลต่อองค์กรในหลายด้านทั้งในแง่ของประสิทธิภาพการทำงานของพนักงาน การเติบโตของธุรกิจ และความยั่งยืนในระยะยาวดังนี้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือประสิทธิภาพของพนักงานเพิ่มขึ้น การมีนโยบายที่ดูแลพนักงานอย่างทั่วถึงทำให้พนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น การฝึกอบรมและพัฒนาทักษะช่วยให้พนักงานสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอัตราการลาออกของพนักงาน นโยบายค่าตอบแทนที่เป็นธรรมและสวัสดิการที่ดีทำให้พนักงานมีความพึงพอใจในงาน การมีเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพทำให้พนักงานเลือกที่จะเติบโตไปพร้อมกับองค์กร สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง การส่งเสริมความเคารพและความเสมอภาคในการทำงานทำให้เกิดความสามัคคีในองค์กร พนักงานรู้สึกถึงคุณค่าของตนเอง ซึ่งช่วยเพิ่มความผูกพันกับบริษัท ผลกระทบต่อองค์กรและอุตสาหกรรมคือเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กร TFG ได้รับการยอมรับว่าเป็นองค์กรที่ดูแลพนักงานและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงาน ลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรมอาหาร การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทำให้มีแรงงานที่มีทักษะเพียงพอ ลดความเสี่ยงต่อการขาดแคลนแรงงานในระยะยาว การจ้างงานในอุตสาหกรรมอาหารและปศุสัตว์ของไทยเพิ่มขึ้น ส่งผลต่อการเติบโตของเศรษฐกิจในภาคเกษตรกรรม สรุปได้ว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของ TFG ส่งผลให้บริษัทสามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอัตราการลาออกของพนักงาน สร้างความสามารถในการแข่งขัน และมีผลดีต่อเศรษฐกิจโดยรวม นอกจากนี้ยังช่วยให้บริษัทสามารถเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในตลาดในประเทศและต่างประเทศ